ร้านวีเจริญยนต์พระพุทธบาทสระบุรีครับ วันนี้มาเสนอขายรถไถครับ มารีวิวขายรถไถเป็นอิเซกิ สี่สิบ แรงฮะตัวนี้ สี่สิบ แรงจดทะเบียนปี ห้าเก้า ครับ ได้รถ ได้รถใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆ แรงเยอะๆครับ ราคาไม่ค่อยสูง ราคาอยู่ สองแสนห้าหมื่น ครับ เก็บสภาพเรียบร้อยแล้ว สีสันเก็บสภาพให้เรียบร้อยแล้วสวยงาม พร้อมใช้ฮะ คันนี้เครื่องดี เครื่องยนต์สามสูบ เครื่องยนต์สามสูบมีเทอร์โบติดมาจากโรงงาน อุปกรณ์มีใบมีผานด้านหน้าให้หนึ่งชิ้นฮะ ราคา สองแสนห้าหมื่น ได้รถปีใหม่ๆ ปีจดทะเบียนปี ห้าเก้า สภาพสวยๆ อย่างนี้เลย แรงม้า สี่สิบ แรง ยางดีครับ ยางดีสี่เส้น ยางหน้ายางหลังดี ระบบเบรกระบบเกียร์ดี เกียร์ไม่หอนไม่ดัง เกียร์ paddle ครับ synchro paddle ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเดินหน้าถอยหลังใส่เกียร์ได้เลย เกียร์ไม่ดัง เราเช็คให้หมดแล้วเกียร์ เกียร์เราเปลี่ยนตัวอ่า synchro paddle ให้แล้ว เปลี่ยนใหม่ให้สองตัวตัวนี้เฟืองทองเหลืองไม่ดังครับ เกียร์เช็คสภาพให้เรียบร้อยแล้ว เครื่องดีระบบดี สีสวยใช้งานได้เลย หลังคาไม่มีแตกไม่มีร้าวอ่ะเบาะสภาพเดิมๆไม่ขาดฮะ รถสภาพสวยพร้อมใช้งานเลยใครหารถรุ่นใหม่ๆ ปีใหม่ๆ ปี ห้าเก้า ครับคันนี้จดทะเบียนปี ห้าเก้า ราคาไม่แพง สองแสนห้าหมื่น ตัวรถกับอุปกรณ์หนึ่งชิ้น เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอน หารถดีๆไว้ใช้งานก็ติดต่อเราได้เลยครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สอง สี่ เก้า ห้า สาม ร้านวีเจริญยนต์พระพุทธบาท รถสภาพใหม่ๆ สวยๆ เรามาดูเครื่องกัน เครื่องแห้งๆ กรองน้ำมันไม่รั่วไม่ไหล ตีนเพลาตั้ง เพลาตั้ง สภาพสวย เราเก็บสีคานใบมีดให้เรียบร้อยแล้วฮะ สีฝากระโปรง สีคานใบมีด เก็บให้ใหม่ สภาพพร้อมใช้เลย ใครหารถไถสภาพดีๆ สภาพสวยๆ ไว้ใช้ก็ต้องคันนี้เลย เดี๋ยวทดสอบให้ดู
ไฮดรอลิกขึ้นลงไว